ตรงนี้คือน้ำตกเซกะตามนะครับ เมือง ปากซองแขวง จำปาสักนะครับ วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ปริมาณน้ำก็เลยจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็พอมองเห็นนะครับได้ดูวิว บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็น เหวลึกๆลงไปนะครับ สูงประมาณน่าจะ100 เมตรได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ